ตบหัวลูกน้องเก่า รองนายกอบจ.ฉะเชิงเทราแจ้งความถูกตบกระบาลกลางงานศพพ่อมดดำปัดตบหัวสจ.เปียกแค่ทักทายลูกน้องเก่ารองนายกอบจ.ฉะเชิงเทราเข้าแจ้งความแล้วหลังจากถูกนายสุชาติ ตันเจริญปรีเข้าตบกระบาลกลางงานศพแต่เจ้าตัวเผยแค่ทักทายลูกน้องเก่าตามปกติเวลามางานแสดงความเคารพกราบตักพร้อมทวงบุญคุณเคยช่วยชีวิตไว้เมื่อครั้งถูกยิงเกือบถึงชีวิตยังดูแลครอบครัวด้วยจากกรณีนายวรรณารอดพิทักษ์หรือสจ.เปียกอายุ 69 ปีรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราถูกนายสุชาติ ตันเจริญสส.ฉะเชิงเทราพรรคพลังประชารัฐและเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรตบหัวพร้อมด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายระหว่างพบกันในงานศพที่วัดทุ่งส่อหงสาหมู่ 11 ตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมาและได้เข้าแจ้งความดำเนินคดี 27 พฤศจิกายนนายสุชาติกล่าวว่านายวรรณาหรือสจ.เปียกเคยเป็นลูกน้องคนสนิทคนหนึ่งของตนตามปกติเวลานายวรรณามาหาก็จะแสดงความเคารพกราบตักเพราะเคยช่วยชีวิตนายวรรณาไว้เมื่อครั้งถูกยิงเกือบถึงชีวิตและยังดูแลครอบครัวของสจ.เปียกเป็นอย่างดีแต่เมื่อพบกันครั้งนี้ก็เป็นฝ่ายเข้าไปทักทายใช้มือเคาะไปที่หัวในลักษณะที่ไม่ได้รุนแรงอะไรแต่เป็นการสัพยอกไปว่าได้ยินว่าสจ.เปียกชอบพูดจาว่าร้ายก็เพียงเท่านั้นไม่ได้เจตนาข่มขู่หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายอย่างที่สจ.เปียกพยายามกล่าวหาเรื่องนี้สามารถสอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ได้ว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรเพราะทราบว่าใน Facebook ก็มีผู้ที่เห็นเหตุการณ์เข้าไปคอมเมนต์ถึงข่าวที่มีการนำเสนอในสื่อท้องถิ่นว่าเป็นเพียงการทักทายกันเท่านั้นดังนั้นที่สจ.เปียกบอกว่าจะไปแจ้งความนั้นอาจจะเป็นการแจ้งความเท็จนะต้องถามสจ.เปียกว่าเหตุที่ทำเป็นเรื่องใหญ่โตทำลายชื่อเสียงคนที่มีบุญคุณกับชีวิตและทุกๆครอบครัวของสจ.เปียกเป็นไปในลักษณะที่ชาวบ้านพูดกันและก็เรียกว่าเนรคุณใช่หรือเปล่าเพียงเพราะต้องการผลประโยชน์ส่วนตัวที่รับใช้กลุ่มการเมืองฝ่ายตรงกันข้ามและในด้านการเมืองหรือเปล่านายสุชาติยังกล่าวว่าถ้ามีการทำร้ายร่างกายและมีการต่อว่าหยาบคายใส่สจ.เปียกจริงคงจะเป็นไปไม่ได้เพราะสจ.เปียกไปร่วมงานก็มีลูกน้องที่มีลักษณะคล้ายพวกมือปืนขับรถติดตามอีก 3-4 คนขณะเกิดเหตุก็ยืนอยู่ด้านหลังงานคอยเฝ้าระวังอยู่ตลอดจึงยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการทำร้ายร่างกายและข่มขู่ตามที่สจ.เปียกกล่าวหาและอยากจะฝากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ด้วยว่าช่วงนี้ใกล้การเลือกตั้งใหญ่ควรจะเข้มงวดกวดขันตรวจตราอาวุธปืนและอาวุธสงครามตลอดจนตรวจสอบประวัติมือปืนต่างๆให้เป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวานนี้ 11 นาฬิกาสจ.เปียกได้เข้าไปแจ้งความกับพันตำรวจโทนุรัตน์จันทคุณสารวัตรสอบสวนสภ.สนามชัยเขตว่าถูกนายสุชาติใช้มือตบบริเวณศีรษะเหนือใบหูด้านซ้ายขณะไปร่วมงานฌาปนกิจศพที่วัดทุ่งส่อหงสาขณะนั่งเก้าอี้ด้านหน้าเพื่อรอขึ้นไปทอดผ้าบังสกุลต่อหน้าผู้ที่มาร่วมงานจำนวนมากตำรวจจึงได้สอบปากคำและให้ไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสนามชัยเขตและเดินทางต่อไปชี้จุดเกิดเหตุประกอบหลักฐานการแจ้งความโดยตำรวจได้รวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ระหว่างสองคนนี้เล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่น แต่แม้จะเคยเป็นลูกน้องเก่าก็จริง วันนี้เขาเป็นถึงสจ.เปี๊ยกแล้ว การไปเคาะเบาๆต่อหน้าสายตามากมาย นับร้อยชีวิต ในขณะที่สจ.เปี๊ยกกำลังจะขึ้นไปทอดผ้าบังสกุลนั้น มันก็อาจจะทำให้รู้สึกไม่พอใจได้เหมือนกัน สืบจากข่าวรายงาน
จากว่าเมื่อวานนี้ผมได้ไปงานศพวัดทุ่งสององศา มีนายสุชาติ ตันเจริญได้เดินเข้ามาเขาเดินมาถึงตรงผมนั่งเขาเดินมาถึงก็เอื้อมมือขวามาตบที่ขมับ ซ้ายผม และชี้หน้าด่าผมว่าไอ้เหี้ยเปี๊ยก มึงชอบด่ากูนะมึงชอบนั่นมันก็ชี้หน้าสองเที่ยวครับคือแล้วก็บอกว่ามึงชอบด่ากู ลับหลังก็ด่ากูผมก็ถามผมไปด่าเมื่อไหร่ด่าไง ผมไปด่าใครใครบอกเขาก็ตอบไม่ได้ มาถึงมาสร้างอำนาจบาตรใหญ่แล้วมันอยู่ดีๆเดินมาแล้วมาจะตบใครก็ได้ นะครับแต่ผมบอกให้รู้เลยว่า เขาอาจจะตบใครแล้วไม่มีเสียงดัง นะครับตบหรือว่าดุใครด่าใครแล้วเงียบ แต่รองเปี๊ยกคนนี้ ไม่มีทางเงียบครับพี่น้องเพราะนั้นต้องสู้กับเขาต่อไป ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน คุณจะมาจากไหนคุณก็คนเหมือนกันครับ